ก็ยังมีประเด็นต่ออีกนะครับ เรื่องการอ่านคำสาบานช่วงการกล่าวคำสาบานเนี่ย เอ๊ะลุงพลกล่าวไม่ครบคำหรือเปล่ามีคนไปสังเกตตอนกล่าวคำสาบานตอนที่คุณตาชาญเขาจะอ่านก่อนแล้วก็ให้ลูกๆเนี่ยพูดตามเนี่ย ลุงพลไม่พูดในช่วงข้อความที่ว่า หากมีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่ตรงเนี้ย ทำไมลุงพลไม่พูด คนอื่นพูดแต่ลุงพลไม่พูด ลุงพลกลับมาพูดอีกทีหนึ่งก็คือท่อนที่บอกว่า ทำให้น้องเสียชีวิต
อืม
มันมีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นยังไงหรือเปล่าตรงเนี้ยคนเขาจับสังเกตกัน
ค่ะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีส่วนรู้เห็น
มีส่วนรู้เห็น
หรือเกี่ยวหรือเกี่ยวข้อง
หรือเกี่ยวข้อง
กับการตาย
กับการตาย
กับการตายไปไปจน กับการหายตัวไปเดี๋ยวเอาไหม
กับการหายตัวไป
จนถึงแก่ความตาย
จนถึงแก่ความตาย
ของเด็กหญิงอรวรรณ
ของเด็กหญิงอรวรรณ
วงศรีชา
วงศรีชา
หรือน้องชมพู่
หรือน้องชมพู่
นั้น
นั้น
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีอันเป็นไป
มีอันเป็นไป
จนถึงแก่ความตาย
จนถึงแก่ความตาย
ภายในสามวันเจ็ดวัน
ภายในสามวันเจ็ดวัน
นี่ฮะ แต่บางคนก็บอกว่าแหมก็ช่วงจังหวะนั้นที่คุณตาชาญอ่านนำจังหวะคุณตาก็สะดุดพอดี
ค่ะ
ลุงพลก็เลยอาจจะแบบรอฟังอยู่หรือเปล่าว่าเอ๊ะพ่อตาจะพูดว่ายังไงต่อก็เลยพูดไม่ทันแต่บางคนก็บอกว่าอ้าวก็ตอนกล่าวพร้อมกันคนอื่นเขายังกล่าวได้ทุกคำแม้จะสะดุดสำหรับคุณตาแต่ทำไมลุงพลไม่กล่าวนี่ก็แล้วแต่คนจะคิดใช่ไหม
ค่ะ